สวัสดีนะมาถึงก็เอาแกะแบบก่อนเลย ไปแกะแบบ อืม นี่นะท่านก็แกะแบบเนาะหลังจากดินมาส่ง นะดินนี้ก็มาส่งเรียบร้อยแล้วล่ะ เออ โอ้พื้นสวยดีนะทุกท่าน ดูดิพื้นสวย หรือให้เขาดันเข้ามานี่ก็ได้นี่ ให้เขาดันดันมาข้างๆนี่นี่ เนาะ เอาดินใส่ข้างๆนี่ด้วยนี่
มันว่างอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่าบันไดเข้าไปไม่ได้เนาะ ติดบันไดได้เนาะ รถเข้าไม่ได้ได้เนาะ
โอ้โอ้แล้วเคลียร์ปาดประตูปาดตัวไหนอยู่กับบื้นนะ
อืม
สตาร์ลูก
ปาดได้อยู่ส่วนก็
เออ นะเราต้องเอานั่นหลบ อืมเอาไม้แบบก็กองกองไว้นี่แหละข้างหลังนี่
นั่นที่ไหนหนูบื้นนะ
เดี๋ยวผมก็จะแกะแบบก่อนทุกท่าน
ไปเหรอไหนละเบอ
เรียกโลในแล้วนี่นะ
ระวังตะปูเด้อระวัง
ยกเอาเข้าไปข้างใน เอาเข้าไปข้างใน
ลบนะลบนะนะโน่นนี่ไม่ถูก แดงงามดาบแล้ว โอ้มันตาวัดบ้านตรงไหน จ้าจ้า
โอ้ผมว่างงานเลยนะ
เออ
โอ้น่าช่วยแก้เยอะนะเนาะ
ว่างงานเลย
เอาขนไปไว้ ฝั่งเดียวกัน
แค่นได้กี่ไรเส้นแค่นได้กี่ไร เอานี้ดิเอิร์ธเชือกนะ
ตาเลยอย่าตา
ยับยับดึงยังไงนะไหนไหนแบบไหนก็แต่ยังแล้วนะ ยับเอาควางดึงยังไงยังไงดีอะไรกระเตกอะไรยูดิ
ลูกอะไรลูกก็ตู้ ลูกก็ส่วนตัว
งูดีส่วนงูดีชดได้นั่นแหละ
บากา อีตากดอกยังไงก็เบื่อน่ะไหนควางนึงกันไหน เพราะว่าไอ้อาวุธใจรถตะกี้ ตากง่ายดึงจากกี้ก็เบื่อน่ะ
เหล็กมาย้ายมานี่
เพื่อเดี๋ยวเลยยูจงเกมเกมนี่อีกดิ นี่ล็อกดิ
เอาอะไรพวกนี้มา
อืม โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ